หนาววะ เดินทางไป สี่ดรุณี ใช้เวลาไปแล้วครึ่งวันนะคะ ก็ตื่นตี 5:30ประเทศจีน ตี 4:30ประเทศไทย ถ่ายติดใครมาวะ กำลังจะหันไปถามเลยอะว่าแบบ recap หน่อยจ้าประมาณนั้น ว้าว คดเคี้ยว feel เหมือน อยู่ภาคเหนือของประเทศไทย
เมารถมาก
เมารถเหรอ โอ้โห ขอเลยมุมนี้แห่ง ชาอุ้ยพี่นายอ่ะ มีพาสเตอร์ไง เดี๋ยวน้อง
อย่าให้ได้เลือด
ไหนตู้ตายอยู่ไหนอ่ะ ไม่มาออกกล้องให้เลยอ่ะ
อะไร อะไรของเธอ
นี่ยังไม่ได้เปิดคลิปนะคะ ผ่านมาครึ่งวันแล้วอะค่ะ vlog เวิร์กก็เลยไม่ได้เปิดสักที
ใช่
Hi
อันนี้เป็นวันเกิดของไอแซมนะคะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนแล้วคือเปิด vlog แบบนี้เหรอ <laughs> นี่คือทริปแรกของปี 2024 จ้า ปีนี้เรามากันที่ประเทศจีน มณฑลเสฉวน และเรามาอยู่ที่ อุทยาน สี่ดรุณี ไม่ใช่ ภูเขาสี่ดรุณี วันนี้มากับใครบ้าง อะไรนามแต่นแดนแดนแต่นแดนแดนอ้าวมา5 คนเหรอ อีกคนนึงไปไหนอ่ะ บอกได้ไหม ไปทดสอบระบบ อ๋อไปทดสอบระบบ แต่แดม ตอนนี้เราเดินออกจากจุดเมื่อกี้นะ เราก็มาถึงตรงทางเข้าไปที่ ภูเขาขออ่านชื่อก่อน แกพูดเลยอ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ก็คือทางเข้าภูเขาสี่ดรุณีเนาะข้างหลังเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยว ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ไปซื้อ ticket นะ เราก็ไปขึ้นบัสของอุทยาน บัสก็จะเป็นบัสสีเขียว โอเค ใช่ <laughs> เพราะว่าเห็นพอดีว่ามันคือสีเขียว ตอนนี้ประชากรประมาณ 8 แสนล้านคนอยู่ที่นี่ แล้วก็ <laughs> ถึงแล้วจุดชมวิวจุดที่สูงที่สุดเนาะ ใกล้สี่ดรุณีที่สุดนะ อ่ะ รถบัสผ่านไปแล้ว ประมาณนี้ ยังไงดีล่ะ คือมันก็ยิ่งใหญ่อะแก มันก็สวยแบบประมาณนึง มันเป็นยังไงคะ หลังจากที่เรานั่งรถมาทั้งหมดประมาณค่อนชั่วโมง รู้สึกดีไหมคะ
เมารถมาก
เมารถเหรอ ไม่เป็นไรนะ แต่เราเดินเราก็เดินกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
ฟ้าแตก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจุดต่อไปกัน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ไปกันต่อ ไปกันต่อค่ะ ไป ตอนนี้นะทุกคน เป็นการถ่ายวอล์กที่เหนื่อยมาก เพราะว่าอุณหภูมิมัน เอ้ย ความสูงมันเยอะ เขาบอกว่าความสูงเท่าไหร่นะ
3,800
3,840 จากระดับน้ำทะเลก็คือจุดที่เรายืนอยู่เนาะ ซึ่งความบางเบาของอากาศเนี่ยมันก็ค่อนข้างมาก
คนใช้ออกซิเจนแล้วหนึ่ง
ใช่ ก็คนนี้เป็นการทดสอบการใช้ออกซิเจนนะคะ เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ มันมีพลังเลยเหรอ
มันออกซิเจน
<laughs> มันมีพลังเลยใช่ปะ
ไม่พลัง
เออ ก็คือเขาบอกว่าอันนี้น่าจะใช้ 3 วันนะคะ ก็คุณมะเหมี่ยวก็ใช้ไปแล้ววันเดียว
ไม่ วันแรก
<laughs> หมดเลย
ซื้อใหม่
ตอนนี้ก็
เฮ้ยเหลือตากล้องสามคนอะ
ไม่ได้เดินไปไหนเลยอ่ะ เพราะว่าถ่ายรูปอยู่จุดที่ลงรถบัส
จุดนี้จุดเดียว อีนี่ไม่ได้ถ่ายรูปหมายถึงไม่ได้รูปอะค่ะ
ใช่ ไม่ได้รูปเลยตอนนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะ เนี่ยวิวตรงอีลานโล่งๆเนี่ยเธอ ฉันก็มาถ่ายรูปกัน ซึ่งจริงๆมันจะมีจุดที่แบบว่าลงจากรถบัสใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นทางที่แบบเดิน ไม่ไกลอ่ะ แบบไม่กี่ร้อยเมตรอ่ะ นิดเดียว คราวเนี้ย ก็ไม่เดิน เพราะว่าอยากจะถ่ายรูปกัน พอถ่ายรูปกันก็เลย อยู่ที่เดิม จบ ไม่มีใครไปไหนเลย ตอนนี้ สารภาพ ทุกคนมาอัปเดตว่าเมื่อกี้เราถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ใช่ แค่ถึงเรียกว่าตรงจุดเดียวเราไม่ได้เดินไปไหนด้วย
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วรูปลงเราก็ได้แล้ว
ไม่แล้วถ่ายรูปที่พิกัดเดียว แล้วคราวเนี้ยก็คือว่า อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือจะได้เห็นวิวกันจากตรงเนี้ยแหละว่าเนี่ยอ่ะอย่างนี้นะเออเป็นอย่างนี้ แล้วคราวเนี้ยก็ถ่ายมุมเดียว มุมเดียวเลยเนาะแล้วเราก็จะไปต่อแล้วไอ้จุดที่เขาบอกว่ามันเดินชมธรรมชาติได้ไม่กี่ร้อยเมตรก็คือไม่ไป <laughs> คือเทแล้วไปเลย ก็เลยว่าเดี๋ยว ตอนนี้มัน 3:30แล้ว แต่เราอะว่าจะลงไปอีก 2 จุดด้วยกันเป็นจุดทะเลสาบ จำชื่อไม่ได้นะจำได้แค่ว่ามันเป็นทะเลสาบแล้วก็เป็นเจดีย์ทิเบต ตรงนั้นก็เดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายออกมาให้ดูอีก ก็เห็นนิดหน่อยแหละเห็นเยอะก็ไม่มากันป่ะก็มากันเองดิบ้าเปล่าใครถ่ายมาให้ดูหมดมันจะก็ไม่มาดิวะ
เดินช้า
เดี๋ยวไปเจอกันจุดต่อไป และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งจริงๆอ่ะมีชื่อจีนนะจ๊ะแต่ว่าต้องขอพูดเป็นภาษาไทยว่า เจดีย์ทิเบตนะคะ ก็ อันนี้เรามาใน ยาม 4 โมงเย็นเนาะแสงแดดมาทางด้าน ซ้ายมือเรา ตอนนี้ก็คือเรา อยู่ในดง ของผู้คนที่มากมายนะแล้วก็ อากาศไม่รู้กี่องศาแต่ว่าลมนั้นก็ทำให้หนาวอยู่ คือลมพัดก็เย็นเย็นเลยแหละ ตอนนี้ก็ได้เริ่มมีการอัปเดตแล้วว่าการใช้กระป๋องออกซิเจนนั้นได้มี2คนแล้ว นี่เป็นการสาธิตอีกคนหนึ่งอันนี้รีวิวอะไร รีวิวมือที่กำลังจะแข่ง ชาอุ้ยพี่นายอ่ะมีพลาสเตอร์ไงเดี๋ยวน้อง มีพลาสเตอร์แต่เอาน้ำราดก่อนเอาน้ำล้างก่อน ตอนนี้เนาะเราก็ จบจากสูตรของ JD ทิเบตแล้วเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ bus stop ใช่ไหมแล้วก็จะไปจุดต่อไปก็จะเป็น lake เนาะ ซึ่งจะบอกว่า
รู้สึกได้ว่าเจ็บอะตอนที่ขึ้นไปแต่ไม่คิดว่าเลือดไหล
จุดนี้มีอะไรให้อัปเดตมากมายเลยก็เดี๋ยวอัปเดตกับคนนี้ก่อน
เนาะ
มีอะไรอัปเดตบ้างเธอจุดนี้
อยากจะบอกว่า
เป็นยังไงบ้าง
Tefal ครับ Tefal ที่ใช้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับเอาที่นี่ไม่อยู่นะครับผมต้องสะบัดแล้วนะครับ
อันนี้ฉันตัดลงได้ป่ะ
ลงได้ครับลงได้ นี่ไง
ไหน
แล้วกูบอยมีอะไรอัปเดตไหม
ก็ตอนนี้เป็นแบบ นี่ไปแล้วเป็นปาดเป๋ไปแล้ว
เราเมื่อกี้ตกใจมากเลยอะกูบอย
อ๋ออยู่นี่
ตกใจเรื่องอะไรครับ
นึกว่าถ่ายติดคนอื่น
อยากครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
ใช่มีผู้ได้รับบาดเจ็บตรงนี้ก็มีอัปเดต
กำลังปฐมพยาบาล
ให้การ
ผู้ได้รับบาดเจ็บ
นิดนึง
ปฐมพยาบาลก่อน
เมื่อกี้มีการนั่งบน
แนวยาวแนวยาว
แท่น
แผลอยู่ตรงนี้นะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม เออแนวยาวแนวยาว อย่างนี้ใช่เออ
ส่วนผู้หญิงสองคนข้างหลังก็มีการอัปเดตการใช้กระป๋องออกซิเจนแล้วเรียบร้อยนะ และแล้วเราก็มาถึงจุดเช็คอินที่ 3 เป็นจุดเช็คอินสุดท้ายของ ที่ภูเขาสี่ดรุณีในวันนี้นะ นั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรกูบอย รู้แต่ว่าเป็น lake อะ
เป็นทะเลสาบแต่ไม่รู้ว่า lake อะไร
มีชื่อว่าอะไรไม่รู้
ใช่
อ่าฮะ ตอนนี้ก็ลงรถมาแล้ว ก็ยังคงเป็นภารกิจตามเดิมก็คือ ถ่ายรูปเล่นนะจ๊ะ ถ่ายรูปจนฉันมือชาไปหมดแล้วค่ะคุณพี่ขา แล้วก็เมื่อกี้จะอหวนะดีมากอห อ่ะทุกคนเราจะไปกันต่อ เมื่อกี้แวบไปถ่ายรูปมา ก็ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันกี่นาทีนะลืมละ
บอกว่าถ้าเสร็จก็5 โมงก็ไปได้เลย
แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ lake ตรงนี้หน่อยสักนิดนึง
โน่น พ่อหนุ่มเขาอยู่ตรงโน้นจ้ะ
อุ้ยนี่เราดู lake ตรงนี้กันก่อน ทุกคนเห็นไหมว่าข้างหลังมันเป็นแบบ แสงแดดอ่ะ
สีทองอีกแล้วอ่ะ
เออมันกระทบแล้วดูมันเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วทำไมไม่ถ่ายดีๆเข้าใจปะเนาะ เออเนาะงง
แล้วหน้าเราไปไหนกันหมด
นี่ เป็นวิวนี้นะทุกคนเรากำลังเดินไป ซึ่งตอนนี้เราทำเวลานิดนึงเพราะว่า เราก็ไม่อยากเป็นล็อตสุดท้ายของการออกจากตรงภูเขาสี่ดรุณี เป็นประมาณนี้ซึ่ง ตรงนั้นเดอะแก๊งของเรายืนอยู่ และ background คือสวยมากๆ สวยตาแตก สวยจริงๆ เป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ ทีมงานเดินมานะคะ นี่เลย และแล้วปิ๊งปองเราก็ลงมาถึงด้านหน้าข้างล่างแล้วจ้า ของพี่เหมียว ไป พวกเรา เดินทางกันต่อเข้าที่พัก แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาข้าว เราจะไปร้านอาหารกันใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยว เข้าร้านอาหารนี่เดี๋ยวเรามากินตรงนี้นะคะ เรารีบไปเข้ารถแล้วก็ลงไป
จ้ะ แล้วเดี๋ยว ก็คือขึ้นรถไปเพื่อจะไปร้านอาหาร
ค่ะ
อีกที่หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
อีกที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ค่อยไปที่พัก
ใช่ใช่
โอ้รวมเบ็ดเสร็จอะถ้าไปที่พักก็คือ4 ชั่วโมงอีกไหมคะ
ห้านะคะเพราะตอนกลางคืนมองไม่เห็นขับรถเร็วไม่ได้ก็อันตรายมาก
โอเค อ้าวเป็นไงคะการชามือนั้น
อันนี้เป็นไง หายแล้ว
หายแล้ว
เพราะว่างีบไปแล้ว
หายเหมือนตัดทิ้ง
คือไม่ไร้ความรู้สึกไปแล้ว
เออ ตอนนี้กี่องค์แล้วอ่ะรู้ไหมไม่รู้ไหม
เดี๋ยวนับให้นะ กี่องค์ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองสามสี่
อาย ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยเธอเนี่ย
สิริบอกว่าตอนนี้6
สิริบอกว่า
องศาบหัน
6 องศาตอนนี้กี่โมงอะเธอ6 โมงยัง
17:50
อ่ะก็เกือบจะ6 โมงแล้ว เป็นเวลาเกือบ 6 โมง
แล้วยังไงเรายังไงกันต่อ ไปกันต่อ
ไปกันต่อไปหาก็คือไปต่อไปจุดเช็คอินต่อไปก็คือไปกินข้าว
กินข้าว แต่ไม่ได้กินที่นี่นะ
จริงๆตอนกลางวันเรากินข้าวแล้วแต่เราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเรารีบ
ไม่ได้ถ่ายคือไม่ได้อึ
เออไม่ได้เออด้วย
อากาศกำลังดีเลยตอนเนี้ย
ใช่ ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายตอนกินข้าวไหมแต่ถ้าถ่ายก็เดี๋ยวจะได้เห็น หรือจะได้จบวันที่โรงแรมเนาะแต่ถ้าไม่ได้ถ่ายแล้วก็จะบอกว่าจบวันที่นี่ค่ะบายบายปิดกล้องให้หน่อย
จบไปเลย อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะก็
บอสติครับ
จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเนาะแล้วก็
บอส บอสไก่ แล้วอีมอง
วันนี้อาหารมีอะไรบ้างเธอลองทำนายสิว่ามีอะไรบ้าง
เราไม่มี
ฮะ
อะไรนะ
เธอลองพูดมาสิว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ผัดแตง
ผัดแตง
ผัดแตงซีอิ๊ว
แตงซีอิ๊ว
อันนี้ปลานึ่งซีอิ๊ว
ปลานึ่งซีอิ๊ว
อันนี้
ไม่ใช่ นึ่งซีอิ๊วเออ
ปลานึ่งซีอิ๊วอันนี้ต้ม
มีต้มเซงนะมีอะไรอีก
อันนี้น่ากินอะไรก็ไม่รู้
หรอเขาเรียกว่าต้มเซงจริงๆเหรอ
เชง
ต้มเชง
เชง อุ้ยอันนี้ มีอะไรนะไข่เจียว
มะเขือเทศผัดไข่
มะเขือเทศผัดไข่
เนี่ย อันนี้ผัดพริกหยวก
อ่า
กินได้หมดเหรอ
ผัดพริกหยวก อ่ะอันนี้
เออมี
โอ๊ยอันนี้เรามากินข้าวใช่ไหมแล้วก็มองไม่เห็นแล้วมาทางนี้แล้วกัน ทุกคนแต่ว่าฟันออกปากนะ ทุกคนฟันออกปาก ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คอินโรงแรมกัน ก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 2 ชั่วโมง ขอบอกว่ากว่าๆแล้วกันเพราะว่ามันมืดแล้ว bye bye จ้า
เป่าควันเอฟเฟกต์อยู่นะ